สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์นะครับในหนังสือเรียน ชั้นม สอง เล่มหนึ่งแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม กไก่นะครับหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ข้อ สองจุดหก นะครับ ตัวนี้นะครับ คำสั่งก็คือให้เราหาค่านะ จงหาค่านะครับจงหา ค่าของ square root สิบเก้า นะครับแล้วก็ยกกำลังสอง นะครับซึ่ง ตัวนี้เราก็สามารถอ่าน ออกเสียงได้ว่านะ รากที่สอง นะที่ เป็นบวก ของ ตัวที่อยู่ในรูทก็คือสิบเก้ายกกำลังสอง โอเคไหม นะรากที่สองก็มาจาก เลขสองที่อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ที่เป็นบวกนะ ก็มาจากเครื่องหมายหน้า square root ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตำแหน่งนะที่เรา เรียกขานกันนะครับ ส่วนสิบเก้ายกกำลังสองนะตรงนี้นะก็มาจากอะไรครับ มาจากตัวที่อยู่ใน รูทตัวนี้ เอาละโอเค นะครับ ข้อนี้อ่ะก็จะต้องตอบเป็น ค่าบวกแน่นอนนะเพราะว่าเป็นรากที่สองที่เป็นบวก อันนี้อาจจะใส่เครื่องหมายบวกรอไว้หรือไม่ใส่ก็ได้ตามใจนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวที่อยู่ในรูทเนี่ย ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ตัวที่อยู่ในรูทเนี่ย นะบางคนเนี่ย ไป คูณเลขนะคือไปคูณสิบเก้ายกกำลังสอง แบบนี้ คือสิบเก้าคูณสิบเก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดแปด เก้าหนึ่งเก้าก็เป็นทดแปดก็เป็นสิบเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ หกอันนี้ก็เป็นสาม ก็ไปพยายามที่จะเอา ตัวเลขสิบเก้ามาคูณกันสองตัวนะจนได้ square root สามร้อยหกสิบเอ็ดแบบนี้ แล้วค่อยมาหาอีกว่าอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ สามร้อยหกสิบเอ็ดซึ่ง นักเรียนก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปทำขนาดนั้นมีนะบางคนไปทำแบบนี้ซึ่ง มันเสียเวลานะไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนี้นะครับคือ เหมือนนักเรียนเดินย้อนกลับอ่ะ เข้าใจปะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปหาว่าสิบเก้ากำลังสองได้เท่าไหร่นะ แต่เรามาคิดงี้เลยว่าอะไรที่อยู่ในรูทเนี่ยถ้ามันยกกำลังสองอยู่แล้ว นะ นะครับตัวที่อยู่ในรูทเนี่ยก็จะเป็นคำตอบได้ทันทีเลย นะครับ แต่ว่า แต่ว่ามีคำว่าแต่ว่าด้วยนะ เราจะต้องตัดเครื่องหมายลบทิ้งด้วยนะ ตัดเครื่องหมายลบทิ้งด้วย นะครับตัดเครื่องหมายลบทิ้งด้วย อย่างข้อนี้มันคือสิบเก้ายกกำลังสองใช่ไหมอ่าเราก็ตอบสิบเก้าเลย นะครับตอบสิบเก้าเลย อย่างนี้เลย จบเลย โอเคไหม จบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบทันที แต่ถ้าแต่ถ้านะ มันเป็น โจทย์มันเปลี่ยนเป็น square root ลบสิบเก้ายกกำลังสองแบบนี้ เราต้องเอาตัวเลขข้างใน รูทซึ่งเป็นฐานเนี่ยมาตอบแล้วต้องใส่ค่าสัมบูรณ์ข้อเข้าไปด้วย ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเพราะว่าเราจะเอาค่าบวกเท่านั้นนะข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่ สิบเก้าแบบนี้ นะค่าที่ออกมาเนี่ยจะเป็นค่าบวกเสมอ ในรูทนะไม่เกี่ยวกับลบที่อยู่หน้ารูทนะครับ นะเครื่องหมายตรงนี้มันเป็นบวกอยู่แล้วนะเราก็ตอบสิบเก้าได้เลย เห็นไหมครับ งงนะโอเคครับสวัสดีครับ